สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่บิวตี้จะมาสอนทุกคนในการประเมิน Glasgow Coma Score นะคะ หรือว่า GCS ค่ะ ก็ปกติแล้วนะคะ เราก็จะประเมิน สาม อย่างด้วยกันก็คือ อี วี เอ็ม อ่า E นะคะก็คือ eye opening นะคะ ก็คือหมายถึงการลืมตานะคะ ส่วน V นะคะก็คือ อ่า verbal response นะคะ ก็คือเป็นการสื่อภาษานะคะ ก็คือการพูดการอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายตัว M นะคะ ก็คือ motor response ก็คือการเคลื่อนไหวนะคะ การตอบสนองนะคะ อ่ะ ไปดูที่อันแรกกันเลยนะคะ อ่า อันแรกเลยคือ eye opening นะคะ ก็คือการลืมตานะคะ อี หนึ่ง หมายถึงไม่ลืมตาเลย เอาสีเหลือง ถ้าสมมติว่าเราเจอผู้ป่วยที่ไม่ลืมตา เราก็จะเขียนไปเลยว่า อี หนึ่ง นะคะ อืม ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยที่โคม่านะ ต่อไปนะคะ อี สอง นะคะ หมายถึงลืมตาเมื่อเจ็บ อ่ะ ต่อไปนะคะ อี สาม หมายถึงลืมตาเมื่อเรียก อืม ต่อไป อี สี่ E สุดท้ายนะคะ ก็คือสามารถลืมตาได้เองนะคะ ก็คือเราเนี่ยแหละนะคะ หรือใครลืมตาไม่ได้ <laughs> ง่วงนอน <laughs> พี่บิวตี้ก็เป็นบ่อยนะคะ เมื่อเช้า เมื่อเช้า ใครนะ ที่ตื่นเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เอ่อ ขนส่งโทรมานะคะ เขาเรียกอะไร ไปรษณีย์เหรอ เออ อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปสีอะไร สีม่วงแล้วกันเนาะ อืม หลังจากประเมินนะคะ อ่า การลืมตาแล้ว ต่อไปเราก็จะประเมินการสื่อภาษานะคะ ซึ่ง อ่า มีทั้งหมดด้วยกัน ห้า อันนะคะ ก็เริ่มที่ วี หนึ่ง นะคะ วี หนึ่ง หมายถึงไม่ส่งเสียง ก็คือไม่พูดนั่นแหละค่ะ นะคะ อ่า วี สอง หมายถึงส่งเสียงไม่เป็นคำพูด ก็คืออ้อแอ้นะคะ อ้ออ้อแอะแอะ อะไรอย่างงี้ <laughs> เหมือนเลยนะ ต่อไป อ่ะ วี สาม นะคะ ก็คือส่งเสียงเป็นคำคำ ฉัน เธอ คุณ เรียกชื่อคนก็ได้ เหมือนคนใกล้ฟื้นเนาะ ต่อไปนะคะ วี สี่ หมายถึง เอ่อ พูดเป็นประโยชน์ แต่ว่าอาจจะสับสนงงๆนะคะ ต่อไปนะคะ อันสุดท้าย วี ห้า ก็คือพูดได้ปกติและถูกต้อง ก็คือเรานี่แหละนะคะ ก็คือพูดเป็นประโยค แล้วก็คนอื่นเนี่ยเข้าใจไม่สับสนนะคะ อืม ต่อไปนะคะ อ่า หลังจากสื่อภาษาแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องประเมินอันสุดท้ายเลยคือ อ่า เรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะ มีทั้งหมด หก อันนะคะ อ่า อันแรกนะคะ เอ็ม หนึ่ง หมายถึง อ่า ไม่ตอบสนองต่อความเจ็บนะคะ ก็คือไม่มีการเคลื่อนไหว หยิกก็ไม่ไปนะคะ หยิกก็ไม่ชักออกนะคะ เอาสีใหม่ เอาสีใหม่ เอาสีอะไร สีชมพูปะ ไม่ค่อยชมพูเนาะ อืม จ๋าเลยทีนี้ อ่ะ เอ็ม หนึ่ง คือไม่ตอบสนองนะคะ ไม่ตอบสนองเวลาเราหยิก <laughs> ต่อไปนะคะ เอ็ม สอง หมายถึงเหยียด เอ่อ เหมือนกับเหยียดนะคะ เราก็ปกติเราจะจำว่าเหยียดเนาะ เหยียดเกร็งแขนเมื่อถูกกระตุ้น เหยียดแล้วกันเนาะ จะได้แบบจำง่ายๆ เหยียดแขน อืม ต่อไปนะคะ อ่า เอ็ม สาม หมายถึงงอแขนนะคะ เมื่อถูกกระตุ้นเหมือนกัน ก็คือมันจะมีเหยียดกับงอเวลาเราจำนะคะ ก็คือเอาจริงๆ เวลาเรากระตุ้นเราก็ต้อง อ่า มีการทดสอบเนาะ อาจจะมีการจับหยิกหรืออะไรพวกนี้นะคะ เพื่อประเมินความรู้สึกจริงๆว่าผู้ป่วยเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้ไหมนะ อ่า ต่อไป เอ็ม สี่ นะคะ หมายถึงชักแขนหรือว่าขาหนีเมื่อเจ็บนะคะ ต่อไปนะคะ เอ็ม ห้า นะคะ หมายถึงทราบตำแหน่งที่เจ็บ ก็คือรู้ว่า อ่า เราจับหรือว่าหยิกตรงไหนนะคะ ต่อไปนะคะ เอ็ม หก นะคะ ก็คือเคลื่อนไหวตามคำสั่งได้ ยกแขน วางแขน ยกขา นะคะ ก็คือทำได้หมด อ่า ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการประเมิน อี วี เอ็ม นะคะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพิวตี้จะมาสอนเทคนิคการจำแล้วกันนะคะ เราไม่จำเป็นต้องจำยาวขนาดนี้ก็ได้ เพราะว่าด้วยความที่ เนื้อหามันเยอะ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจความหมายของมันทั้งหมดนะคะ เวลาที่เราจะใช้เทคนิคการจำเนี่ย เราจะจำได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะจำได้ เราก็ต้องมีพื้นฐานก่อนว่าแต่ละอันเนี่ย ความหมายเต็มๆมันหมายถึงอะไรนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวบิวตี้จะมาสอนเทคนิคการจำ Glasgow Coma Score นะ แล้วก็ สำหรับใครนะคะ ที่อยากติดตามบิวตี้ก็สามารถติดตามได้ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากสั่งหนังสือนะคะ ก็สามารถ inbox มาได้เลยเนาะ ก็จะมีหนังสือสรุปสอบสภา แล้วก็หนังสือรีวิวข้อสอบนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากให้บิวตี้สอนอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยใต้คลิปนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า